สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับบทพากย์เอราวัณนั่นเองค่ะ โดยเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าบทพากย์เอราวัณเนี่ยมีที่มายังไงบ้าง แน่ๆรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อเป็นการทวนความจำเนอะเออว่าแต่คุณอ้อมคะบทพากย์เอราวัณเนี่ยใครเป็นผู้ประพันธ์เหรอคะ
บทพากย์เอราวัณนะคะ ผู้ประพันธ์ก็คือรัชกาลที่สองหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะคำประพันธ์นะคะ ก็จะเป็นกาพย์ฉบังสิบหกค่ะ
เอ๊ะแต่ว่าคุณอ้อมคะบทพากย์เอราวัณเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่บทเหรอคะ
บทพากย์เอราวัณนะคะ ก็จะมีทั้งหมดห้าสิบสามบทด้วยกันค่ะ
โอ้โหเยอะขนาดนี้ถึงพรุ่งนี้เช้าเราจะเล่ากันจบเหรอคะ
<laughs> ไม่จบแล้วค่ะ แค่ตอนนี้เพื่อนก็หลับกันหมดแล้วค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในที่เราจะเล่าวันนี้เราก็จะเอามาแค่บทท้ายๆเท่านั้นเนอะสำหรับใครที่อยากฟังเรื่องเต็มๆนะคะ ก็ไป search ดูเอาเองค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่มีให้ฟังเนาะ แล้วไปไหนอะไม่มาเล่าต่อมาเล่าต่อ
ค่ะเรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เมื่อนั้นพระศรีอนุชา เอื้อนอัดวัจนา ตรัสถามสุครีพขุนพล เหตุไฉนสหัสนัยเสด็จดล สมรภูมิไพศาล เธอมาด้วยกลอันใด
ก็จากบทประพันธ์นี้นะคะ ก็จะแปลว่าประมาณแบบ คือจริงๆอ่ะพระลักษณ์อ่ะยังไม่รู้เลยว่ากองทัพที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยไม่ใช่พระอินทร์นะ พระลักษณ์เนี่ยก็เกิดความสงสัยนิดๆเนาะว่าแบบเอ๊ะทำไมครั้งเนี้ยพระอินทร์ถึงมาแบบว่ายิ่งใหญ่มหากาฬอะไรขนาดนี้ทำไมต้องมีทับหน้าทับหลังทำไมต้องมีปีกซ้ายปีกขวาอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะทำไมต้องมีนางระบำขึ้นไปอยู่บนหัวช้างก็เต้นดุบดับดุบดับอยู่บนหัวช้างด้วยอะค่ะเลยแบบว่าเกิดความสงสัยเลยหันไปถามกับสุชีพว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้ทำไมพระอินทร์ต้องเข้ามาในสนามรบด้วย
อืมต่อมานะคะ สุครีพทูลทัศเฉลยไข ทุกทีสหัสนัย เสด็จด้วยหมู่เทวา อวยชัยถวายทิพมาลา บัดนี้เธอมาเห็นวิปริตดูฉงน
สุขีพนะคะก็เลยไปทัดทานว่าแบบแต่ละครั้งเนี่ยพระอินทร์ก็จะมาแบบธรรมดามากับหมู่เทวดาก็คือแบบเป็นสายมินิมอลค่ะไม่ได้แบบว่าอลังการชุดใหญ่ไฟกระพริบอะไรขนาดนี้สุขีพก็เลยบอกกับพระลักษณ์ว่ามันแลแบบแปลกๆนะ
อืม ค่ะต่อมานะคะ ทรงเครื่องสัตราแย่งยนต์หรือจะกลับเป็นกล ไปเข้าด้วยราบอาธรรม พระผู้เรืองฤทธิ์แข็งขัน คอยดูสำคัญ อย่าไว้พระทัยไพรี
ค่ะ ก็พอสุชีพเห็นว่าพระอินทร์เนี่ยทำไมถึงต้องแต่งองค์ทรงเครื่องมาเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้นแล้วเนี่ยสุชีพก็เริ่มแบบเกิดความไม่ไว้วางใจ ก็เลยหันไปบอกกับพระลักษณ์ว่าช่วงนี้ระวังหน่อย
เห็นทำร้ายใครบ่อยๆ ช่วงนี้
พอค่ะต่อ
ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อนั้นอินทรชิตยักษ์ศรีตรัสสั่งเสนีให้จับระบำรำถวาย ให้องค์อนุชานารายณ์เคลิบเคลิ้มวรกาย จะแผลงซึ่งสัตว์สอนพลค่ะ
เมื่ออินทราชิตเห็นดังนั้นนะคะ อินทราชิตเนี่ยก็เลยหันไปบอกกับนางรำว่าให้นางรำเนี่ยขึ้นไปรำถวายบนหัวช้าง โดยให้นางรำเนี่ยเต้นชุดใหญ่กว่าเดิม ใส่ไปให้เต็มที่ และเหล่านางรำก็พากันไปจัดกาวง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 
อินทรชิตสถิตเหนือเอราวันทอดทัศนาเห็นองค์พระลักษณ์ฤทธิ์รงค์เคลิบเคลิ้มหฤทัยไหลหลงจึงจับสอนทรงพรหมาสตร์อันเรืองเดชา
หลังจากนั้นนะคะอินทราชิตเนี่ยก็เลยตามขึ้นไปบนหัวช้างแล้วก็ได้เห็นว่าเออพระลักษณ์เนี่ยก็ได้แลดูเคลิบเคลิ้มกับเพลงกาโวแล้วก็คือตอนนั้นเนี่ยพระลักษณ์ก็เริ่มตาปือแล้วนะคะอินทราชิตเนี่ยจึงคิดว่านี่แหละคือโอกาสแล้วที่เราเนี่ยจะสามารถแผลงศรพรหมาลงไปใส่พระลักษณ์ได้นั่นเองค่ะ
ทูลเหนือเศียรเกล้ายักษาหมายองค์พระอนุชาก็แผลงสำแดงฤทธิรนอากาศก้องโกลาหลโลกกลั้นอึงอนอำนาจสถานธรณีสอนเต็มไปทั่วราศีต้ององค์อินทรีย์พระลักษณ์ก็กลิ้งกลางพลค่ะ
จากบทประพันธ์นี้นะคะก็จะแปลได้ว่าพระลักษณ์เนี่ยหลังจากที่โดนสอนพรหมาจากอินทรชิตแล้วเนี่ยก็เสียการทรงตัวแล้วก็เกิดการกิ้งกระหล่อยกระหล่อยไปตามทางนะคะ ก็ เนื้อเรื่องก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะก็จะสามารถสรุปได้ว่าการทำศึกครั้งนี้เนี่ยอินทรชิตก็เป็นฝ่ายชนะไป
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับบทพากย์เอราวัณแต่ว่าที่เรานำมาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นแค่ส่วนเรื่องท้ายๆค่ะ
ใช่ค่ะก็เล่าได้แค่นี้เนาะถูกผิดก็ว่ากันไปตามเนื้อเรื่อง
จบสวยๆ
คือเนื้อเรื่องไม่ผิดแต่เราเล่าผิด <laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นค่ะเอา